เฮ้ยพาวไวรัส ฉันเผลอทำน้ำไหม้นะ
แซนมึงทำเชี่ยอะไรนะถ้ามันถึงมันไหม้ได้วะ
ฉันไม่รู้จริงๆ แต่ตอนนี้ไฟกำลังลามไปใหญ่แล้วอ่ะ
โอ้พระเจ้าแซนไฟแม่งลามไปทั่วบ้านเราแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษฉันทำอาหารไม่เป็น
พอมึง
เอาล่ะน้องชาย ตอนนี้พวกเราอาจจะมีน้ำมากพอที่จะดับไฟบ้านพวกเราได้แล้วนะ สบายใจหายห่วงได้เลย
ฉันคิดว่ามันจะได้ผลนะแซนเพราะว่า ของสำคัญของฉันและโมเดล figure สวยๆอยู่ในนั้นหมดเลยอะ
เอาล่ะน้องชาย ให้ฉันดับไฟก่อนที่เกิดมาจาก การเผาไหม้ของน้ำ หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
จะทำอะไรก็รีบทำเสร็จแทนก่อนที่เราจะไม่มีที่ซุกหัวนอนเอาไว้หลบภัยนะ
โอเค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  สำเร็จเฮ้ย เอาล่ะน้องชาย ดูเหมือนว่าน้ำที่พวกเราใช้ดับไปจะช่วยอะไรไม่ได้ แถมยังทำให้มันลามหนักขึ้นกว่าเดิมอีก
แซนเอาน้ำที่มึงเอามาใช้ดูดิ
โอเค
เอ้ย แซนนี่เขียนว่าไง
น้ำมันเหรอ
ใช่แล้วน้ำมัน และนายคิดว่าไงล่ะ
ก็คงเหลวเหมือนกันนี่
แซน